สวัสดีครับ วันนี้ TAC จะมา test สินค้าตัว Fiber Optic นะครับของ Optic นะครับ ส่วนประกอบของสินค้าจะมี 3 อย่างก็คือ 1 Power Supply ของ Bender นะครับ 24 VDC นะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นตัว Amplify ของ Optic นะครับ จะใช้รุ่น D1RF-T นะครับ ส่วนเซนเซอร์ นำแสงก็จะใช้เป็นรุ่น NF D DB01 นะครับ หัวข้อหลักในการ training วันนี้เราจะมาเซตค่า Light On กับ Dark On นะครับผม ก่อนอื่นเรามาดูส่วนประกอบของไฟเบอร์นะครับ ของ Amplify นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ปุ่มหลักนะครับ ก็คือปุ่ม Shift ปุ่ม Set ปุ่มลบบวกนี่คือการตั้งค่าฟังก์ชันนะครับ ส่วนสีเขียวนี่ก็จะเป็น ไฟโชว์สถานะของ power นะครับ ส่วนสีส้มนี้จะโชว์สถานะ ของ output นะครับ สีส้ม ครับผม ก่อนอื่นเรามาประกอบของตัว ไฟเบอร์นะครับ เข้ากับตัว Amplify นะครับ เส้น ที่จะเข้ากับตัวส่งของ Amplify ก็จะมี แสงอินฟราเรดเป็นสีแดงนะครับ ให้เข้าที่สายของ ไฟเบอร์จะเป็นแถบมีสีขาวนะครับ จะเป็นตัวส่งนะครับ ส่วนตัวรับก็จะอีกเส้นหนึ่งจะไม่มีจะเป็นสีดำนะครับ ไม่มีแถบสีขาวนะครับ ให้สวมเข้าไปที่ตัวรับนะครับ แล้วก็กดล็อกนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาตั้งค่า Dark Light On และ Dark On นะครับ ก่อนอื่นให้กดไปที่เซต3วินะครับ จะขึ้น L ขีด D นะครับ แล้วนี่คือเข้าไปที่โหมด อันนี้คือเป็นโหมด D ขีด ON คือ Dark On นะครับ ถ้าเป็น Light On ก็จะเป็น L ขีด ON นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาตั้งโหมดตรง Light On นะครับ ให้กดเซตหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง แล้วก็เข้า ออกจากเมนู แล้วก็ให้ สมมติเราจะตั้งค่าที่ ความยาวที่0ถึง7เซนนะครับ หรือ0ถึง50 70มิลนะครับ ให้กดให้ Amplify ให้จดจำค่าที่ระยะที่0ถึง70นะครับ ให้กด ชีตหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็ขึ้น good แปลว่าจดจำค่าเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูสถานะของ Output นะครับ ถ้า Light On ถ้าวัตถุอยู่ใกล้ Output จะทำงานนะครับ นี่นะครับ ถ้าวัตถุออกใกล้จาก 7 เซน จะ Output จะไม่ทำงานนะครับ ต่อไปเราจะมาตั้งโหมดของ Dark On นะครับ ให้กดเซตค้าง 3 วิ ให้กด ค้าง 3 วิ ให้กด LE D แล้วก็เซต1ครั้ง แล้วกด D ขีด ON นะครับ เป็น Dark On เนี่ยครับ เรามาดูลักษณะ ถ้าวัตถุอยู่ไกล Output ทำงาน แต่ถ้าวัตถุอยู่ใกล้ Output หยุดทำงานนะครับ นี่คือลักษณะการตั้งค่า Light On กับ Dark On นะครับผม ประมาณนี้ครับ ให้ดูสถานะของ Output นะครับ TC ก็ขอจบการ training เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ